สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เป็นตาหักทุกคนครับผม ช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับผม มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ
ขี่ไวๆผม
ออกมาตั้งแต่ก่อนหมู่มาฮอดรุ่นเพิ่นนะครับ ยังไงขี่ไวๆอยู่ นี่อะไร ปิด รถแล้ว เอ้ย
นอนนานี่
ฮอดตะโดนหลับไปยาย
นอนแน่นอนแน่
ฮอดตะโดนไป
นอนแต่9 โมง
หอดไว้แถว
ฮอดไว้เดี๋ยววะ
นอนบ่
พ่อหนูก็หอดเที่ยงพ่อ
รับ
นอนดีดี
สนามมื้อนี้ไหม
ที่ไหน ฟังแล้วเนาะ
กว้างขวางคัก จอด น่าจะไล่เลยมื้อนี้ ไป ถอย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 
เร็วนะรถเราพอเร็ว ที่เปิดดากไม่ได้ดิ
มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับพี่น้องครับ ครับ สถานที่กว้างขวางเลยครับพี่น้อง
กว้าง
นะครับ ฮะ
กว้าง
กว้างขวาง
ขวางก็ได้
โอ้ขวางก็ได้
ขวางมันไปยาก
อ๋อ
กว้าง
สถานที่กว้างมาก
สถานที่กว้างมากสะดวกสบายในการสัญจรไปมา
พี่น้องห้ามเว้าขวางเลยพี่น้องเนี่ย
อย่ามาขวาง
กว้างขวางไปใช้บัตรนี่ มีคนมาถามหาอยู่
ผู้ใหญ่ผู้ซิงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้สาวเด้ส่งเป็นเด็กน้อยอยู่
เขาวางไหนเขาวางไหนเอา
อันนี้พ่อหลอดมาหอดไปค่ะวะ เอา
อุ้ยเนาะ
พ่อเราก็มานำรถบัสนั่นละ
เจ้าบอกเขาวางสั้นบ่
บ่เรามาหอดนำรถบัสตะโดนละมั้งไงว่าซั่น เอ้าไปใส่คือมีแต่คนถามหาเราแท้นอนว่ะ โอ้ยกันรู้จักกับอี พ่อดนแล้วล่ะ
บ่แม่น
อีพ่อ อัน ตะกี้เราอยู่อั่นนำคณะอีหยังนอ คณะอัน พุ่มพวงบ่คือจังใดเขาว่า
อ๋อเขาว่า
แม่น
โอ้สร้างพวงเนาะ
เลยว่าโอ้ยเบิ่งอีพ่อลองใส่ สิลงมาอยู่ดอกอยู่รถบัสนี่ล่ะก็เลยบ่เป็นหยังเลยหนูไปก่อน
ลูกไปก่อน
มื้อแลงสิมาใหม่
มื้อแลงสิมาใหม่
แม่น
เดี๋ยวมื้อแลง
มาช่วงดึกๆ
มื้อแลงยืมสารนี่นะ
มาช่วงดึกๆเพราะว่าพ่อหลอดมักไปช่วงดึก
ไปใช้
ออกไปข้างนอก
ออกไปข้างนอกช่วงดึกๆโอ้ไปข้างนอก
หาซื้อลูกชิ้น
ไปฟังเครื่องเสียง ดึกๆน่ะไปฟังเครื่องเสียงเครื่องเสียงเขาเป็นยังไงเนาะม่วนบ่นุ่มบ่
คือไปส่งซุมื้อเนาะเครื่องเสียงไปฟังซุมื้อเนาะ
ไปฟังซุมื้อเด้
บ่ โอ้ส่วนได้ไหม
ขนาดอยู่ส่วน
ส่วนนี่
ครับผมเดี๋ยวส่วน
ส่วนพญายักษ์กายมาศนี่
เขาออกมาแล้วครับ
ตลาดนัดวันเสาร์ มื้อนี้วันหยังพ่อ เอา คือว่าตลาดนัดวันเสาร์บัดนี้
ตลาดนัดมีวันเสาร์ แต่เฮามาวันอาทิตย์เลยบ่มีหยัง
โอ้ ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง วันอาทิตย์นะครับ มื้อแลงนี่พ้อกันเด้อน้อง อยู่ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ อำเภอเพ็ญนะครับ โอ้ สนามมื้อนี้กว้างๆ ไหมน้อง
ที่จักไรไอ้ต้นว่า
ฮะ บ่ได้เอาตลับเมตรมาวัด
บ่น่าถามเลย
ก็จักสิไปถามไผต่อเนาะ
เอา ก็ดูด้วยสายตาแหม
ดู ดู ดูด้วยสายตา ก็ประมาณ 5 6 7 ไร่
ไป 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 ไปลงเรือลูกเธอทีละ ได้ยินไอ้วัดกับพี่สุไว้พ่อ
มัน
อยู่ในอำเภอเลยเนาะ
ในอำเภอเพ็ญ เหมือนอำเภอเลย
เซเว่นใจดี
หม่องจอดรถก็หลายพี่น้อง โอ้ย จอดได้เป็นพันคันพุ้น จังบักสังเลยมื้อนี้ จังบักสังเลย ย่างไปไสบัดนี้ บ่มีหม่องอยู่ นี่เด้ เข้าไปนี่ ตามก้นพ่อหลอดไป
กำลังนำหาพ่อหลอดอยู่นี่
นั่น ไปแล้ว อันวัด อันว่าจะสิไปฮอดตะโดน เราไปฮอดได้เห็นผู้สาวแวะรถ นั่น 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 เห็นบ่ว่าแล้วตัว มาแล้ว มาแล้วตัว พ่อหลอด สมควรสิไปนอนได้เลยเด้ พี่พ่อ คือหยังมาตะโดนแล้ว โอ้ ใช่ อะไรก่อนครับ โอ้ กินบ่ได้ครับ เบาหวานสิขึ้น โอ้ย บ่ได้ซื้อซ้ำ เขาได้บ่ล่ะ แซมบ่ ฮะ แซม มีเพิ่นปิดบ่ได้ต้นไหม เพิ่นปิดเลยต้น เขาบ่ได้
มันเป็นโกดังส่วนบุคคลบ่
เออ
นี่ยังกลับมาเลย เท่าไหร่ครับ
10 บาทจ้ะ
อันผู้นี้มาน้ำยังซื้อถึงบ่ขายน้ำมูติบ่ขายน้ำน้อง
ขอบคุณบ่าวแซมนะครับ
เอาไหม
ต้องเอามาให้ผู้จักลำบาก
เอาไหม เอา
เอา100เอา100พะนะ
เอามาอีกคนนึง
ฮะ
เอามาอีกคนนึงครับ
เอา100รถเป็นหยัง
อันนี้บ้านยังนี่
อำเภอเพ็ญอำเภอเพ็ญ โอ้ย
เมื่อยเลยอำเภอเพ็ญ
เป็นยังอ่ะ
มันไม่มีหมองอยู่ เมื่อยดิ
พูดยางไปโรงเรียน
เอ้ย
ยางไปโรงเรียน
ลอยงานสิมีลอยแบบหนึ่งแบบมีงานหนึ่ง
ยางไปโรงเรียน
มึงเรียนอยู่ไสอ่ะ
นี่ดิ
รีสอร์ทนี่สอร์ท
มีบ่ของพัก
ตอนรีสอร์ทก็อยู่นี่
เอ้ย
ขึ้นไปไส้บ่
นั่นประมาณจักกิโล
ว่ายางไปนะฮะนี่ขึ้นไปนี่เจ้าเห็นถังขยะเลี้ยวขวาไปตามรีสอร์ท
ทำไมรีสอร์ทดิ
แสดงว่าไปดูได้นี่
ยังบ่เข้ายักเทียอยู่พอ
หัวฉัน
บ่
พอหลอดระเบิดน่ะพอหลอดระเบิดรีสอร์ทดิ
เออยัง
เลิกรีสอร์ท
รีสอร์ท
นั่นแหละเออเฮ้ยเว้าเป็นแต่คนทิ้งลูกไหล
เฮ้ยมาหรอ
รถทีมงานนะครับ
มาเว้ย
ไปรอดนั่น
ไก่มาหอด ครบทุกขั้นแล้วนะครับ โอ้ยออกมาแต่ก่อนหมูกับหอดเที่ยงคือเก่าพี่น้องเที่ยงบ่ายคือเก่าบ่รู้สิได้นอนน่ะบ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายสองคือเก่า ยาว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  หานอนหานอน โอ้ยโอ้ยหอนหอนหอน แอดมินมีหม่องอยู่บ่แอดมิน นอนฟังไหน โอ้หามนอนหม่องยาว แอดมินต้องรอทำงานเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านทุกใจทุกใจเขาโฮมกัน เฮ้ย แดด นี่ มาแรงพอกันครับตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ อำเภอเพ็ญครับพี่น้อง ครับ สอดแจ้งจากปางแรงพอกันอยู่ ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ มาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อโดนๆได้มาพอกันเถื่อทางอำเภอเพ็ญเนาะพี่น้อง นะครับพี่น้องทางหนองคาย นะครับใกล้ใกล้ๆได้บ่ไกลครับพี่น้องไกลหนองคาย ก็มานะครับมื้ออื่นจะไปเบิ่งอีกทางหนองคายคือกันนะครับอำเภอเมือง นะครับ พี่น้องอำเภอเพ็ญพี่น้องอุดร นะครับใกล้ๆแล้วว่าแถวนี้นะครับมีสว่างแดนดินสกลนครกับมาได้ นะครับนี่ เอาขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ นะครับพอกันคลิปใหม่ คือสิมือเลี้ยงหมดละ นะครับตั้งสีใดไทย นะครับพอตอนท้ายคลิปนี้ก็สินอนพักผ่อนแล้วครับพี่น้องครับ อย่าได้พ่อละมั้งนี่ นะครับอย่าได้เขานอนแล้ว นะครับพอแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก รับแล้วบ่
ว่า
ว่ามันนอนแล้ว ปาดบันแอร์ติ ปันแอร์ติ
เออนะคุยซื้อหวยก่อนแป๊บหนึ่ง
เอ้
ปิด
ซื้อไหม
เออ
ตัวใดเนาะจะมาเบิ่ง
เออปิด
เราสิลุ้นหวยอยากมาเบิ่งเราลุ้นอยู่แต่ว่า
คุยกับพี่น้องอยู่เมืองนอกอยู่
แต่ว่า แต่ว่าบ่ได้ตื่นมาเบิ่งแล้วลุ้นหวยเดียว ตัวใดบุเนาะ เอาขอให้โชคดีกันแล้วกันพี่น้องสุขุทุกคนครับมื้อนี้ ร่ำรวยร่ำรวยสุขุทุกคนครับ